คุณมีห้องเรียนในฝันไหม ห้องเรียนที่มีพื้นที่ที่จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง หรือห้องเรียนที่มีพื้นที่เปิดกว้างทางความคิด ทั้งหมดนี้โรงเรียนของเรา โรงเรียนบ้านนาคุรุราษฎร์วัฒนา ได้ออกแบบสวนหย่อมที่จะเป็นพื้นที่แห่งการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ตอบสนองนโยบายของนายสุภพงษา จันทรัง ผู้อำนวยการสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 6 ได้จัดทำโครงการ การส่งเสริมการจัดการสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยในสถานศึกษาในกิจกรรม การประกวดสวนหย่อมในสถานศึกษา โดยมีนางปริชาติ ขอนค้างพลู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาคุรุราษฎร์วัฒนา ได้ดำเนินการตามนโยบาย การออกแบบสวนของโรงเรียน เราคำนึงถึงพื้นที่และพันไม้ที่มีอยู่เดิมมาปรับปรุงและพัฒนา โดยจัดกลุ่มพันไม้ให้เหมาะสมกับสภาพของพันไม้นั้นๆ สร้างน้ำตกและจัดพันไม้ให้ร่มรื่นเหมือนอยู่ในธรรมชาติ มีการนำวัสดุเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ และจัดแต่งให้สวยงาม จัดพื้นที่เชิงธรรมชาติให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยา พืชผักสวนครัว และพันไม้ที่หลากหลาย มีที่นั่งให้นักเรียนได้พักผ่อนหย่อนใจ และน้ำตกเพิ่มความสดชื่น สวยงามให้กับสวน นักเรียนและคุณครูมีส่วนร่วมในการปลูกและดูแลต้นไม้ เพื่อสร้างวินัยและความรับผิดชอบ พร้อมทั้งการสร้างทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน การจัดทำสวนหย่อมภายในโรงเรียน ไม่เพียงแต่ความสวยงาม หรือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แต่ยังเป็นการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอีกด้วย แล้วห้องเรียนในฝันของคุณล่ะ